สวัสดีค่ะ วันนี้ขึ้นมาบนเกาะแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูนะคะ
อ๋อปีนปูขึ้นนะ ยุ่งหมานั่นอย่างนี้นะ
ยุงม้าก็ต้องยุงทางเรียน
อ๋อ
ด้านนู้นน้ำท่วมแล้วนะด้านนู้นครับด้านนู้นน้ำจะท่วมมาเข้ามาแล้ว
น้ำท่วม
อะไรอะกินอะไร อะไรอะเธอ กินเลย อ๋อ ไม่เธอนี่หยดสิโน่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  ไม่จ่าย อ๋อ เก็บเลยเธอไม่รู้อะไร
โอ้ยฉันเคยเก็บฉันเคยใช้ฉันเคยหมาเคยกิน
นี่เอาเนี่ยอันนี้
นี่เอาไอ้นี่ให้
ไม่จ่าย เอากันนั่นเหรอ นี่น้ำมาแล้วเธอน้ำมาแล้วนี่น้ำลูกขึ้นมาแล้ว นี่นะขึ้นมาตึ้งในน้ำเธอไปดังนี้ นี่น้ำมันขึ้นมาเลยนี่เธอนี่น้ำมันขึ้นมาเลยแล้ว น้ำขึ้นมาเลยแล้วไปถึงดูไปทางนี้เลย
ไปทางนู้นเลยนะคะ ไปทางนู้นเลย
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วแล้วด้านนี้ยิงเดินมาข้างบนนี่ยิง ออกมาทางนี้เลย
วันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะคะ เรามา อนุรักษ์เกาะนะคะ โดยการเก็บขยะนะคะ มูลปล่อยนะคะ พวกเศษพลาสติกนะคะ ขวดแก้วนะคะ ที่น้ำซัดขึ้นฝั่งนะคะ
นี่น้ำกำลัง
ค่ะ
นี่น้ำกำลังขึ้นนี่น้ำ
อันนี้กำลังเก็บลูกอะไรไม่ทราบนะคะนี่
อะไรกี่หน่วยวัน
อันนี้แม่แม่กำลังเก็บอะไรกันไม่ทราบนะคะ
พุทราค่ะพุทรา
อ๋อพุทราค่ะ
พุทรานะไม่ใช่อ่างผ่านค่ะ
อ๋อนู่นเรื่องนู่นข้างบนนู่น
เรื่องไหน โอ้โน่นโน่น โน่นข้างบนโน่น
พุทราป่านะคะเนี่ย ไม่
หวานค่ะ
หวานนะคะ
หวานแกงแน่นอน
หวานมากเลยค่ะ ลองดูไหมคะ
หวาน พุทราทะเล
พุทราทะเลนะคะ อันนี้เขาเรียกพุทราทะเลค่ะ อนุรักษ์ป่าเรานะคะอันนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ป้าไรเรานะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ โอ้อันนี้พี่พินแล้วนะคะเก็บ
ได้เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ อ๋ออันนี้เรามาหาพุทรากันนะคะอันนี้เป็นอาหารบ้านๆนะคะ ระวังด้วยนะคะระวังด้วย ระวังด้วยนะจ๊ะ อันนี้แม่ๆกำลังเก็บพุทราป่านะคะอันนี้เป็นผลไม้นะคะ นี่ค่ะ
เอาไหมลองไหมลองไหม
ไม่ลูกเดียวพอค่ะ
ถ้าลูกเรื่องมันจะ
อันนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะอันนี้นะคะหาผลไม้กินก่อนนะคะเพื่อลด ความดัน นั่นเรื่องเลยค่ะนั่นลูกนั่นเรื่อง
เอาเดี๋ยวกันนี่นะ
อีกเดียวอีกเดียวอีกเดียวอึบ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  อึบ
ก่อนก่อนสิก่อน เรื่องนั่นน่ะทุก
นู่นซ้ำลูกเลยนู่น
ข้างบนโน่
อนุมีไอ้แมลงมันกินแล้วนกมันกินแล้ว นั่นนกกินแล้ว
ดู มันที่ปากกันนี่
นกกินแล้วอนุน
นั่นที่มากันที่มากัน
นู้นข้างบนนู้นข้างบนสองลูก
มันกินแล้ว
ข้างบนสองลูกโอ้